พี่น้องข่อยมาฮอดงานแล้ว แต่ คณะหยังนี่ หมอลำซิ่ง <laughs> โอ้ย
ว่าอยู่ว่า
เจ้าพาข่อยมาผิดฮ้าน
อยู่มันสิเหลือ5 กิโลพุ่นเนาะ
เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เห็นไฟแล้ว
เห็นไปแล้วเห็นไปแล้วนะ
ใน GPS มันคือภาพเลี้ยวซ้ายไปพุ่น
เออ เห็นร้านค้าร้านขายเห็นไฟแล้วเพิ่นนะนำไฟมาบัดนี้
เออ
มาฮอดแล้วจังได้มันบ่แม่นใจเกินร้อย หมอลำซิ่งมานี่แม่
เราได้ยินเสียงร่องกล่องเออนี่ออโจคักเด้อวะ
เออ เออ
ปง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 เดี๋ยวได้ยินเด็ดตึงตึงตึง
โอ้ ยเหนื่อย ปุ่น ระยะทางเข้าอีกจักกิโล
อีก 4 3 กิโล
ประมาณ แต่ว่าหมอลำอยู่ไกลกันให้ นายนายนาย หอดหานง่ายบุแล้ว <laughs> เกือบไม่ได้ขึ้นหานหมอลำซิ่งวะ โอ้ยเนาะ
สำคัญกับจานอาร์ตนั่นที่ ตอนนี้ความพุ่นพุ่นมา
เออ
ไปจอดนอนอย่างดีว่าซั่น
อืม
ตื่นขึ้นมาเป็นเวทีหนึ่งเพชรเมืองชัย
<laughs>
2 ทุ่ม
หมอลำหลงหัน <laughs> โอ้ยคัก